เมนูเด็ดวันนี้ค่ะ ยำส้มโอค่ะ สูตรตามนี้เลยนะคะ ก็มีส้มโอ หอมซอย พริกป่น ปลากรอบ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงคั่ว น้ำปลา พริกขี้หนู น้ำตาลทราย มะนาว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราคั่วถั่วทิ้งไว้ก่อนนะคะ ค่ะ พอถั่วสุกแล้วเราก็เอามาบี้ร่อนเปลือกออกนะคะ จากนั้นเราก็ปอกส้มโอวางใส่จานไว้แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆพอคำ มาปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยใส่พริกป่น ใส่พริกขี้หนู กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ ใส่หอมซอยค่ะ กลิ่นเริ่มหอมแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ค่ะ แล้วก็คลุก เคล้าให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอม แล้วก็ใส่มะนาวไปหน่อยนะคะ เพราะส้มโอนี่ มีรสหวานๆ แล้วก็ใส่ส้มโอลงไปคลุก พอให้น้ำส้มโอแตกนิดๆนะคะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ เพื่อความอร่อยนะคะ เราไปเด็ดใบชะพูมา เพื่อมากิน กับยำส้มโอ ก็ใบชะพู หลังจากล้างเสร็จแล้วก็มาตกแต่งใส่จาน ให้สวยนิดนึง เพื่อ เป็นศิลปะในการรับประทานนะคะ หลังจากใส่ไปแล้วพร้อมเสิร์ฟ เราก็เติมด้วย ถั่ว นะคะ เติมด้วยถั่วลิสงคั่ว ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ใส่ ปลากรอบลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นยำส้มโอเสร็จแล้วต้องรีบทานนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวทั้งปลาทั้งถั่วจะ ไม่กรอบนะคะ โอ้ยหอมแซ่บๆมาค่ะ มาลองทานกันค่ะ
นี่ค่ะ ยำส้มโอค่ะ เครื่องแน่นๆนะคะ เดี๋ยวลองมากินกันนะคะว่าอร่อยไหม แซ่บอร่อย หอม พริก ถ้าอร่อยลองกินกับใบชะพูค่ะ ใส่ใบชะพูนะคะ คุณอุ้ม นะคะมีปลากรอบมี เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ส้มโอ เพื่อนๆดีเลยจะแนะนำเชิญใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ อย่าลืมกดตามครูพี่ต๋อย ให้ได้นำคลิปดีๆมาฝากกันก็กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายนะคะสวัสดีค่ะ